สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเปลี่ยนไอ้เจ้าคาร์ด3ก้อนนะครับผมของ Suzuki Smash FI นะครับเป็นรุ่นหัวฉีดนะครับ คันนี้ก็มีปัญหาเรื่อง ออกตัวอืดนะครับขี่ไปแล้วสั่นกระชาก เกิดจากอันนี้ครับผม ก้อนคาร์ดหมดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นผ้าคาร์ดนะครับผม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กนะครับด้านล่างนะครับ พอผ้าคาร์ดหมดไปเห็นเหล็กมันก็ออกตัวอืดแล้วก็เบี่ยงไม่เท่ากันนะครับ มันก็เลยกระชากนะครับผมเดี๋ยวมาดูการเปลี่ยนนะครับผม ง่ายๆนะครับผม น็อตทุกตัวก็จะเป็น ตัวเบอร์8นะครับผม ตัว หัวเหลี่ยมเบอร์8ตัวนี้มีสายกาวนะครับ อยู่ตรงบริเวณ นี้นะครับ ถอดออกมาก็อย่าลืมใส่นะครับถ้าเราไม่ใส่ไฟมันก็จะ ไม่ขึ้นหน้าปัดไม่พอนะครับผม ท่อไอเสียก็ไม่ต้องถอดหมดนะครับ ถอดเฉพาะหูยึด2ตัวนะครับผม นี่แล้วก็กดลงไป มันก็จะพ้น นี่แหละเราถอดฝาครอบออกนะครับผมไม่ติดท่อไอเสีย ถอดออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มันจะเป็นลูกปืนกดนะครับอยู่ด้านในนี้แบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกด ติดอยู่กับไอ้เจ้า นี่นะครับคล้ายๆเวฟนะครับผม คล้ายๆเวฟเลยนะครับ เครื่องซูกิตัวนี้ก็เป็นบล็อก เบอร์ น่าจะเป็นเบอร์17นะครับผม19นะครับผม ใช้บล็อกยิงออกมาเลยนะครับ นี่ออกง่ายๆ นี่ออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่มันบางมากนะครับดู ของใหม่กับของเก่านะครับตัวนี้เป็นของปลอมนะครับงานเกรด พอใช้นะครับตามงบประมาณ หลักร้อย200 กว่าบาท ตัวจานนี้ก็เป็นร่องเล็กน้อยนะครับผมลูกค้าบอกว่าเอาไปก่อนนะครับผมใช้งานไปก่อน เดี๋ยวค่อย ว่ากันอีกรอบหน้าครับ โอเคเรียบร้อยแค่นี้ครับง่ายๆเดี๋ยวประกบฝาครอบก็เสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยก็ประกบฝาครอบนะครับ จัดตัวนี้ให้อยู่ตำแหน่งนะครับผม อย่าให้มันหลุดนะครับ แล้วก็ประกบฝาครอบเข้าไป โอเคเรียบร้อยนะครับเดี๋ยว เติมน้ำมันเครื่องลองเครื่องกันนะครับคราวนี้ เดี๋ยวไปลองเครื่องด้วยกันนะครับผม โอเคประกอบเรียบร้อยนะครับ มาโยกดูคันเกียร์นะครับว่ามันตึงหรือเปล่านะครับผมปกตินะครับโอเคเดี๋ยว ไปลองเครื่องกันนะครับ ว่ามันจะออกตัว หายกระชากหรือเปล่านะครับ ครับเดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปถนนเส้นนี้ครับ รถก็เยอะนะครับวันนี้ โอเคครับวิ่งดีเลยนะครับผม ไม่มีปัญหานะครับผม วิ่งไม่สั่นนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม